สวัสดีค่ะ อยู่นำกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวน ฝนตกมากกับชุ่มฉ่ำค่ะพี่น้อง เบิ่งทางนี้ปลูกมันแล้วเรียบร้อย เป็นตาเกิดดีอยู่ดอก ดินมันซุ่มเนาะค่ะ ส่วนหน้าคอกงัวกะหญ้ากะกำลังเกิด กำลังเริ่มเขียวแล้วเนาะค่ะนี่ หญ้าน้อยๆก็กำลังโป่ง ก็คงจะปล่อยให้มันใหญ่อยู่นี่แหละหญ้า มื้อนี้ก็คงจะปล่อยงัวออกไปเลี้ยงคือเก่า ส่วนยามมื้อเช้าก็เก็บเป็ดก่อนค่ะ ผุ้นพ่อบ้านกำลังเอาอาหาร ถือกระคุอาหารสิมาเอาคอกนี่ก่อนเนาะค่ะ นี่ เป็ดคอกใหม่ ไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้จะไข่หลายบ่ จะเก็บไข่เข้าไปทำความสะอาดเนาะค่ะ ทำความสะอาดหน้าที่นี้ก็คือเอาไปเช็ดขี้เป็ด เอาไปเช็ดขี้เป็ดออก ก่อนที่เฮาสิเอาไปจำหน่าย เอาไปส่งลูกค้า เฮาก็ต้องทำความสะอาดไข่เป็ดก่อนค่ะ เพราะว่าเป็ดเพิ่นก็อยากจะไข่แบบติดดินไหมค่ะ เอาไข่ เฮาเฮ็ดหม่องให้เพิ่นไข่ใส่เฟียง มันก็สิมีบางตัวที่สิไข่ใส่พื้นดินเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าตอนนี้เป็นจังใดแน่แล้ว มันออกหลายบ่เนาะค่ะ หลังจากที่ฝนตกมาให้ รู้สึกว่าน้ำก็หลายขึ้นเนาะค่ะนี่ พ่อบ้านกำลังมา หน้าเวียกเพิ่นก่อนสิไปเลี้ยงงัวกะ แล้วเป็ดแล้วไก่ซะก่อนเนาะค่ะ เป็ดฮ้องแล้วพุ่น อาจสิเสียงดังแน่เด้อค่ะ มาฮอดคอกเป็ด เป็ดมันญาดกันเว้า เสียงดัง ปลาซิวหลาย ปลาซิวเต้นดงเดงดงเดงอยู่ ปลาซิวสิหลาย ไป เข้าไป นี่ก็เก็บไข่ตอนเช้า เอาเงียบมีซีรีส์แล้วบัดนะ เต็มเลย เบิ่งพุ่น
โอ้ แตก
แตกติ เหยียบกัน เป็ด ต้องเอาเฟียงมาใส่ไว้นะ เด็กมันก็มาไข่ให้ ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวแล้ว เริ่มไข่ให้หลายขึ้น ปรับตัว หลังจากที่มาอยู่นำเฮา ท่านในหอดอาทิตย์สมั้งนะ นับไข่ พุ่นไปยืนออกกันอยู่พุ่นบัดนี้มิดซีรีส์ว่ะ นี่เสมอว่านบ่ เท่าไหร่
43 43
43โอ้ แสดงว่าเก่งอยู่ บ่มีข้างล่างบ่มีละ ที่นี่ก็จะ ล้างกระบะ เอาน้ำใส่ไว้ให้เป็ดเล่นเนาะค่ะ ก็จะเอาอาหารใส่ไว้ให้เพิ่น เทลงเลย แต่เป็ดก็ต้องยังเล่นน้ำที่สะอาดเนาะค่ะเราจะบ่ให้เล่นน้ำสกปรก เพราะว่าย้านเป็ดเป็นโรค เราจะทำความสะอาดแบบนี้ทุกครั้งที่ได้เข้ามาในคอกเป็ด มื้อนี้ก็เอากระบะใหม่มาให้ แต่ยังบ่ทันได้เปลี่ยน เดี๋ยวไปปล่อยงัวเลี้ยงซะก่อนจั่งสิมาเปลี่ยนกระบะใหม่ให้เพิ่นเป็นกระบะปูนใหญ่เนาะค่ะ กระบะเดียวก็คงจะพอ มันก็ง่ายในการที่เราจะเปลี่ยนน้ำให้เป็ด บ่ต้องมาหลายกระบะแบบนี้ น้ำก็คงจะยังบ่ทันได้เติมนะคะ เพราะว่าน้ำก็เหลือหลายอยู่ ด้วยสภาพอากาศมื้อนี้ก็คงจะบ่ร้อน บ่ฮ้อนปานใดค่ะ ได้เวลาอาหารเช้า ยืนรอแล้วจ้า เบิ่งค่ะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว พวกนางก็สิเดคอ ลงแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> น้ำใหม่ อาหารใหม่ บัดนี้ เดี๋ยวก็ลง กินหลายๆ ให้ไข่ให้หลายๆ คือกัน เก็บไข่คอกสอง นี่คอกสองพ่อบ้านก็กำลังเก็บอยู่เนาะค่ะ เหมือนเป็ดก็กำลังพากันกินอาหาร เดี๋ยวจะเอาเป็ดเนาะค่ะ ไล่ต้อนไปอยู่คอกเดียวกันเบิดแล้ว พื้นที่คอกนี่ก็คงจะปรับเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดเคลียร์คอกไว้ถ้าไก่ที่กำลังสิมาปลายเดือนนี้เนาะค่ะ กำลังหาไข่อยู่ ว่าไข่ไว้ไสแน่เนาะค่ะ ไข่ไว้เพิ่นก็เอาอันเฟียงโปกไว้ดีดี เป็ดก็ได้ ได้เท่าไหร่ 18 โอ้ มื้อนี้ไข่น้อย ได้ 18 คอกนี้มี 20 ทุกมื้อก็จะได้ 20 เนาะค่ะ แต่มื้อนี้ได้ 18 หน่วย 18 ฟองเนาะค่ะ กำลังกิน แต่ก็บ่แน่ดอกค่ะ ช่วงสวยๆ หรือว่าช่วงเที่ยงบ่ายเพิ่นก็อาจจะไข่ให้อีก ไข่ ไข่ ไข่เกือบเต็มกระคุพี่น้องคะ นี่ ความสุขก็คือได้เก็บไข่นี่แหละค่ะ ให้อาหารเก็บไข่ เอาไข่ไปขาย ตอนนี้ก็มีออเดอร์มาแล้วนะคะ สำหรับไข่เป็ดมื้อนี้ก็หมดอีกเหมือนเดิมค่ะ เฮ็ดไปแล้วได้ขายมันก็มีกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งไก่เสียงฮ้องอยู่ ส่วนไก่เราก็จะเก็บไข่ช่วงยามบ่าย ตอนนี้ก็ให้อาหาร ไข่เป็ด ไข่เป็ด เป็ดไข่